ส่วนในเรื่องของเรื่องที่เป็นกระแสอย่างวันนี้เองวันที่
ครับ
สิบเจ็ด เมื่อวานนี้วันที่
อา
สิบหก
ครับ
เรื่องราวของคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเรื่องของหวยคุณอิทธิพัฒน์คะหลายๆคนนี่บางทีนี่เล็งเลยนะท่านนายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่ไหนยังไง
ครับ ไปไหนยังไง อา
ดูป้ายทะเบียนไว้ก่อนล่าสุดป้ายทะเบียนบอกเจ็ดเจ็ด
ครับ
นะคะชาวบ้านก็บอกเฮ้ยตอนนี้ต้องซื้อตามแล้วล่ะแล้วก็บอกว่าเอ๊ะเหมือนงวดที่แล้วนะคะที่ออกเป็นอะไรนะคะหก
ครับ
หก หกหรือหกหก
หกหกทั้งบนทั้งล่างเลย
นะคะก็บอกว่าเอ๊ะ
อืม
ก็ถูกเป็นเป็นภารกิจที่ท่านนายกรัฐมนตรีเดินไปสักจังหวัดหนึ่งนี่แหละแล้วก็
ครับ
ป้ายทะเบียนเนี่ยเอ๊ะตรงกันหรือเปล่าเอ๊ะทางกองสลากเขาล็อกหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามหลายๆคนที่ยังคาใจอยู่นะคะ
อืม ครับ ครับ แต่ล่าสุดนี่มา มาเป็นคำถามค้างคาใจ เพราะว่ามันใกล้ที่จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แล้วก็ปรากฏว่าไปตรงกับหมายเลขของผู้สมัครผู้ว่ากทม รวมทั้งยังไปตรงกับอายุ
ค่ะ
คนเขาก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ มันจะ
อ่า
ล็อกเพื่อที่จะเอาใจ หรือว่าเป็นการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ว่าที่ผู้สมัคร หรือว่าผู้สมัครผู้ว่ากทมหรือเปล่า
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังคำชี้แจงเรื่องนี้นะครับ กับผู้อำนวยการสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ พลตำรวจตรีอรรถกฤษ
ค่ะ
ธารีฉัตร ตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอิทธิพัฒน์คุณเมธินีนะครับและท่านผู้
ครับ
ค่ะ
ฟังผู้ชมที่ชอบครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านผอ.คะสรุปแล้วตามที่เป็นข่าวตามที่ข่าวลือล็อกหรือไม่ล็อกคะเลขของสลาก
ครับผมขออนุญาตเรียนตามนี้นะครับว่า
ค่ะ
คำว่าข่าวลือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมกลับเรียนว่าสำนักงานสลากเนี่ยนะครับเป็นองค์กรของรัฐเนี่ยนะครับแล้วก็ต้ององค์กรของสลากทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ภายใต้ของความเชื่อถือนะฮะต้องเชื่อถือได้หรือระบบ trust เนี่ยนะครับซึ่งเป็นระบบสลากของทั่วโลกที่ปฏิบัติอยู่แล้วเราก็เป็น
ค่ะ
ครับ
ภาคีของสลากโลกและก็สลากของเอเชียแปซิฟิกนะครับคราวนี้เราจะมีระบบของการออกรางวัลเนี่ยนะครับก็คือว่าอุปกรณ์เนี่ยนะครับในการออกรางวัลเราเนี่ยนะครับมีมาตรการในการเก็บรักษานะครับแล้วก็เมื่อเก็บรักษาแล้วหรือมาตรการทางความปลอดภัยในการเก็บรักษาในการตรวจอุปกรณ์ก่อนนำมาใช้เนี่ยนะครับการตรวจนั้นเนี่ยเราใช้จากหน่วยงานข้างนอกก็คือสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะครับในด้านการตรวจของอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้เนี่ยนะครับรวมถึงนะครับเจ้าหน้าที่จากเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดของตำรวจนครบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับในการตรวจอุปกรณ์
ครับ
ค่ะ
ส่วนบุคลากรที่มาเกี่ยวข้องในการออกรางวัลนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็เชิญจากผู้แทนกระทรวงทบวงกรมนะครับต่างๆและก็สื่อมวลชนด้วยนะครับในคราววันนี้เนี่ยก็จะมีท่านวุฒิสมาชิกนะครับท่านได้มาเป็นประธานในการออกรางวัลนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ในประเด็นสุดท้ายก็คือว่าความโปร่งใสนั้นเนี่ยเรามีการถ่ายทอดสดขั้นตอนต่างๆนะครับให้ผู้ชมได้เห็นซึ่งเราเพิ่งได้กลับมาถ่ายทอดหลังจากที่หยุดการถ่ายทอดไปตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ครับนะฮะ
ครับ
อันนี้นี่คือในเรื่องของรูปแบบระบบในการออกรางวัลของเรานะครับ ในเรื่องของที่บอกว่าตัวเลขเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยที่ทำไมออกมาเบอร์ศูนย์เก้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไปตรงอายุอะไร
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่สามารถหรอกครับที่จะทำระบบนี้จะไปเที่ยวไปทำให้กับคนนู้นคนนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้
อืม
อืม
เรื่องของความเชื่อตัวเลขครับสังคมไทยท่านต้องยอมรับว่า
ครับ
ตอนที่จะมีออกรางวัลเนี่ยจะมีสื่อไม่ว่าจะสิ่งพิมพ์เอ่ยหรืออะไรเอ่ยนี่นะครับก็พยายามออกมารูปประหลาด
ก็จะตีเลขกัน ครับ
หมูออกมาห้าขาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็คือว่าเป็น
ค่ะ
อืม
ความเชื่อนะฮะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ miracle อะไรก็แล้วแต่สำหรับคนที่ชอบเล่นเลขนะครับ เลขเนี่ยมีแค่
ค่ะ
อืม
หนึ่งถึงเก้าถึงศูนย์เท่านั้นเองนะครับมันก็ไม่หนีไปไหนนะครับเพราะระบบเลขที่ออกมาเนี่ยวันดีคืนดีก็ไปตรงวันเกิดใครไปตรงกับเลขรถใครไปลงไปตรงกับอะไรของใครก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะหมุนไปตามนั้นแล้วแต่ใครจะไปเชื่อมโยงอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ครับ อืม
ครับ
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 ค่ะ
แต่ว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นบ่อย ๆ ครั้ง มันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนครับ ที่จะออกตัวเลขแบบซ้ำ ๆ กันตามหลักคณิตศาสตร์ สามารถที่จะเข้ามา มา มาเชื่อมโยงได้ไหมครับ?
ครับมันมีข้อมูลตั้งแต่ที่เราเก็บได้ตั้งแต่สองพันห้าร้อยสี่สิบสองมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีเลขหมุนเลขซ้ำเลขเบิ้ลอะไรเนี่ยที่ซ้ำกันห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งเยอะแยะครับ ครับ
อืม
ค่ะ
ครับ และที่มีกรณีของไม่ว่าจะทะเบียนรถของนายกยิ่งลักษณ์ คือมันบ่อยครั้งจนประชาชนรู้สึกว่า มันบ่อยครั้งจริง ๆ ตรงนี้เราจะทำความเข้าใจหรือว่าชี้แจงกับประชาชนยังไงบ้างครับ?
ครับ แต่ขอกราบเรียนอย่างนี้ครับ อย่าใช้ความรู้สึกนะครับ ผมอยากว่าอย่าใช้ใช้ความรู้สึกเราเป็นเราเราใช้ว่าระบบเขาเป็นอย่างไรนะครับและมาตรวจสอบอย่างไรนะครับผมขอกราบเรียนว่าเอ่ออย่างอย่างทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับอาจจะขอเชิญเชิญท่านนะคุณอิทธิพัฒน์เนี่ยนะอะไรเงี้ยเป็นตัวแทนของเรานะครับถ้าท่านว่างวันไหนนะครับช่วยช่วยบอกวันว่างเรานะครับก็จะขอเรียน
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ค่ะ
เชิญเป็นตัวแทนพวกเราด้วยนะครับในการไปดูกันนะครับ
อ๋อครับ อันนี้ก็จะ
ค่ะ
ก็
เป็นวิธี ครับ เชิญครับ
ครับแล้วจะฝากเรียนนิดนึงว่าผมคิดว่าผู้ซื้อสลากเนี่ยนะครับ ผู้ที่ถูกรางวัลอย่างวันนี้ทางไทยรัฐก็ลงว่า ผู้ถูกรางวัลเนี่ยเป็นอดีตข้าราชการสาธารณสุขและป่วยอยู่นะครับเขาบอกว่า
ครับ
ฝันว่าพญานาคอะไรมาพาดรถแล้วก็ทะเบียนรถก็เป็นห้าเจ็ดอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็
อืม
บ้านเลขที่หก ศูนย์บ้านเลขที่เก้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วแต่ใครจะเชื่อมโยงผมคิดว่าเอาเรื่องสลากเป็นแค่เกมแห่งความหวังนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เราซื้อสลากกันพอประมาณดำรงอาสัมมาอาชีวะเนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็เอานี่แค่เป็นเกมของความหวังพอประมาณนะครับเราอย่าไป
อืม ครับ
ค่ะ
หมกมุ่นกับเรื่องเหล่านี้เท่าไหร่นักนะครับอัน
ครับ
อืม
นี้ผมคิดเป็นห่วงใยว่าสังคมเราก็จะมีความสบายใจ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ทางกองสลากเองจะต้องทำการชี้แจงอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้
ค่ะ
หรือว่าทำความเข้าใจกับประชาชนที่ยังคงคิดว่ามีการล็อคหวยกันอยู่หรือเปล่าครับ?
ครับก็คิดว่าการการที่เราเปิดเผยในการออกรางวัลนะครับในการถ่ายทอดสดนะครับและผมคิดว่า ท่านผู้ใดนะครับชุมชนใดนะครับหรือว่า สมาชิกส่วนใดเนี่ยที่มีความต้องการเคลือบแคลงสงสัยนะครับก็คิดว่าท่านเสนอชื่อมานะแล้วก็เชิญท่านเข้ามาออกรางวัลกันครับมาดูกันนะครับว่าขั้นตอนมัน
ครับ
ค่ะ
เป็นอย่างไร นะฮะ
อืม
อันนี้ผมคิดว่าเราพร้อมนะครับที่จะให้ทุกคนไปสู่ร่วมเพราะว่าสำนักงานสลากเป็นของพี่น้องประชาชนทุกคนครับนะครับ
ค่ะ
ครับเป็นห่วงมากน้อยขนาดไหนครับว่าหลังจากนี้คนจะต้องไปจับจ้องกับบุคคลสำคัญ อย่างเช่นตัวนายกรัฐมนตรีเองก็จะต้องมานั่งตีเลขทะเบียนรถหรือว่า
เอ่อ ผมว่า
ทำอะไรก็จะเป็นหวยไปหมดอย่างเงี้ยครับ
อย่าอย่าผมว่าอย่าไปเสียเวลาประกอบสัมมาอาชีวะดีกว่าครับผมคิดว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
เอ่ออย่างกลับเรียนนะครับให้เป็นแค่เกมแห่งความหวังเท่านั้นนะครับแล้วก็เมื่อเมื่อท่านสมความหวังคือถูกรางวัลได้เงินผู้ที่ไม่ถูกความหวังเนี่ยนะไม่สมหวังเงินของท่านก็จะไปดูแลพี่น้องประชาชนคนยากคนจนคนเจ็บไข้ได้ป่วยคนพิการนักเรียนนักศึกษาอะไรเหล่า
ค่ะ
ครับ
นี้นะครับว่าเ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ป็นเป็นเรื่องอย่างนี้ดีกว่าครับ
ครับ ท่านผอ.ครับ
ถ้า
ขออีกหนึ่งคำถามครับ เรื่องของการจำหน่ายหวยออนไลน์ ตอนนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ แล้วเราจะสามารถที่จะขายได้ทันภายในปีนี้ไหมครับ
ครับผมอันนี้เป็นเรื่องที่เราก็ต้องทำให้ด้วยความรอบคอบนะครับเพราะว่าในเรื่องของระบบอุปกรณ์การเชื่อมโยงระบบอัตโนมัติทั้งหลายนี่นะครับแล้วก็ระบบรวมถึงการจ่ายรางวัลการควบคุมนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าการสำรวจตัวแทนที่มีสัญญาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นเวลาเนิ่นนานหลายปีนะครับสถานที่เอ่ยบุคลากรเอ่ยก็มีการปรับเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการตรวจสอบนะฮะแล้วระบุว่ายังอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
ครับ ครับ
รวมถึงข้อห่วงใยของทางปปชเอ่ยแล้วว่าหรือว่าภาคส่วนต่างๆทางสังคมเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีความรอบคอบเพื่อจะตอบโจทย์ทั้งหลายเนี่ยให้ได้ครับ ส่วนในเรื่องของว่าทำไมที่เราต้องมีผลิตภัณฑ์เหล่านี้เสริมเนี่ยก็ต้องกราบเรียนว่าณวันนี้ต้องเป็นที่ยอมรับในสังคมว่าหวยใต้ดินนั้นเนี่ยจากงานวิจัยนะครับก็ปรากฏได้ว่าหวยใต้ดินเนี่ยมีเงินหมุนเวียนเป็นแสนล้านต่อปีในขณะที่สำนักงานสลากสามารถนำเงินเข้าสู่รัฐได้ประมาณหมื่นกว่าล้านนะครับอัน
ครับ
ค่ะ
นี้ก็เป็นความแตกต่างนะครับการที่
ครับ
เราเนี่ยเป็นภาวะปัญหาภายในประเทศปัญหาที่ผลิตภัณฑ์ต่างประเทศหมายความว่า สำนักงานสลากหรือสลากของต่างประเทศต่างๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาเซียนก็มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายมากมายเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราไม่ต้องการแข่งให้เกิดความชัยชนะแต่การดำรงภารกิจของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับไม่ให้ตก
ครับ
ว่าตกยุคหรือตกเทรนด์เนี่ยนะครับเหมือนยกตัวอย่างเหมือนฟิล์มสีโกดักนะครับถ้าเรามีแค่ผลิตภัณฑ์เดียวเนี่ยนะครับถ้าหมดความนิยมไปแล้วมันมีระบบเทคโนโลยีที่เข้ามามากมายเนี่ยนะฮะแล้วเราไม่ไม่มีเตรียมเพื่อว่าผลิตภัณฑ์สำรองอะไรไปบ้างนะครับเราก็อาจจะ
อืมครับ
เรียกว่ามันจะตกตกยุคตกเทรนด์ไปก็คงคนก็แค่แค่ดำรงคงไม่ถึงกับว่าจะให้มันขยายวงมากมายแต่กองไม่ใช่อย่างนั้นนะครับครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ เอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับท่านครับ
ท่านค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดี
พลตำรวจตรี
ค่ะ
ครับ
ครับ พลตำรวจตรีอรรถกฤษ ธารีฉัตรนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานกองสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับยืนยันครับว่าไม่มีแล้วก็ให้ประชาชนนี่ก็อย่าไปงมงาย
ค่ะ อืม
แต่ก็เดี๋ยวรอดูกันหลังจากนี้ว่าจะตรงกันหรือไม่นะครับ
อีกเรื่องหนึ่ง ค่ะ
สำหรับเรื่องของทะเบียนรถต่างๆ หลายๆคนตอนนี้คือพูดง่ายๆว่าชาวบ้านนี่ไม่เป็น
อา ค่ะ
อันทำงานกันละ คือเห็นเลขเห็นรถอะไรก็เตรียมกันไปหมด แล้วก็มีด้วยนะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณพงศพัฒน์ลงไปหาเสียงที่แถวๆสวนสันติชัยปราการ
ค่ะ
ปรากฏว่าทำไมคุณเมธินี
อืม
มีประชาชนเอาหวยหมายเลขศูนย์เก้าไว้เนี่ยนะครับ
อ๋อ
สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ซื้อไว้ทั้งหมด
ค่ะ
สามสิบ ชุดด้วยกัน เอาไปยื่นให้คุณพงศพัฒน์ดูว่าเนี่ยคือถูกหวย
ค่ะ อ๋อ
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของหวยนะครับก็
อาจจะเป็นเรื่องของความบังเอิญนี้ก็ได้นะคะ
ใช่ครับ อาจจะเป็นบังเอิญ แต่ก็ที่สำคัญเตือนกันไว้ก็คือว่า
อีกเรื่องหนึ่ง เออ
คือพระพยอมก็ต้องยึดคำพระพยอมมาบอกคุณผู้ชมเสมอว่ามือทำรวยหวยทำจนครับ
ค่ะ
มัวแต่เล่นหวยบางทีเงินคล้ายๆกับว่าเงินที่เราซื้อหวยไปกว่าจะถูกแต่ละครั้งนั้น
อืม
คือมันมีโอกาสที่จะน้อยเก็บเงินไว้ดีกว่าครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องฝากถึงคุณผู้ชม